ไปไหนก็วิ่งตามเนี่ยนี่เพื่อน ยุ่มกันก็บ่ถูกกันนะกัดกัน ตัวนี้ซวกเด้อไอตัวที่ดำๆนี่ ตัวดำๆนี่มันจะดีนะเพื่อนซวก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  เราก็เอาน้ำไว้ให้ไว้เนี่ยนี่ ข้างล่างท่านเราก็เอาน้ำไว้ท่าน เพื่อมันลงไปข้างล่าง แต่เราเอาบันไดออกนะเพราะว่ามันลงได้อยู่มันลงต้นไม้พุ่น เอาน้ำไว้ให้ท่าน เพื่อมันหิวน้ำแต่ข้าวเนี่ยเอามาให้ตลอดอะบ่ได้ทิ้งดอกแมวมันนี่อ้วน บางเทื่อหมู่ป้าหมู่ลุงเพิ่นมาทางนี้บางเทื่อเพิ่นก็แวะเอาข้าวมาให้กินก่อนนะ เพิ่นมีหยังเพิ่นก็แบ่งให้อยู่ แต่เราก็มาส่งให้ตลอดนะแต่นี่เขาจะมาแหมเตี้ยก็คือมื้อเจ้าพุ่นน่ะ วันผูกพุ่นน่ะค่อยๆอันนี้ก็กินนี่มันเป็นเรื่องดอกปลาทูซอกตัว อันนี้เขาล้างถ้วยแล้วเพื่อน ล้างถ้วยเก็บขยะแล้ว อันนี้บพวก ไปจักได้ไม้ดาวเลียงอ่ะ อันนี้ไว้ปลูกปีหน้าเพื่อน อันนี้ดอกดาวเรืองนี่ เอาไปวานวัดก็ได้วานวัดวานหวานวานกับบ้านกับหยังเขาเก็บไว้นัก แต่วันหน้าถ้า อันห้องพุ่นถ้ามันฝนตกมาก็ออกเต็มนะที่เขาเก็บบ่เสี่ยงก็มี มันตึงหล่นเต็มนะวันหน้าที่เบียนถึงออก เดี๋ยวเก็บของเก็บขวกันเด้อเพื่อนๆเก็บบ่หอยมันหน่อยก่อน เก็บใส่ถุงปุ๋ยนี่ เพราะว่าเขากลัวลมเขาจะเก็บใส่ถุงปุ๋ยนี่เอา เขาก็จะเจียกมัดห้อยทีแรกขั้นเอาใส่คุนี่พอนี่เอาใส่ถังตั้งไว้ไม่ได้นะ พ่อแมวดู กินข้าวนำกันก็จะไปกัดกันเถอะแมว